ศึกมวยไทยพลังใหม่สอสมหมาย เวทีมวยราชดำเนินวันพุธที่ 28 มกราคม 2569 รอบแรกเริ่มชก 18 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา มวยคู่ที่ 1 นาโต้เกียรติธงยศ พิกัด 115 ปอนด์ชั่งได้ตามพิกัด พบกับเดชณรงค์เกมหน้าราม พิกัด 115 ปอนด์มา 115.5 ลด 0.5 ปอนด์ นาโต้หรือเสือฝั่งซ้ายเดิม อายุ 25 ปี จากสวรรค์เขตสปปลาว สูง 165 เซน เป็นมวยบู๊ เตะขาต่อยอาวุธหนักแรง ร่างกายแข็งแกร่ง ใจสู้ปลายมั่นคง ซ้อมเกียรติธงยศนครพนม ชกมวยมา 40 ครั้ง ล่าสุดแพ้คะแนนชัยมงคลสอบุญมีฤทธิ์มาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่ 2 เมื่อ 17 ธันวาคม 2568 ส่วนเดชณรงค์อายุ 25 ปี จากนครศรีธรรมราช เป็นมวยเข่าอาชีพ ขวางหน้าแทงเหลี่ยมเข่าดี ปลายมีฮึด ห่างหายเมืองกรุงไปนาน กระดูกดีกว่า ฝีมือทางมวยต้นๆ ออกตัวนำก่อนแน่ เข้าไปก่อนสมาชิกปลายแต่งตัวบังทุนเอาครับ เบื้องต้นชอบเดชณรงค์เกมหน้ารามครับ
คู่ที่ 2 ชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์พิกัด 112 ปอนด์มา 112.2 ลด 0.2 ปอนด์พบกับยอดปฐพี สิงห์จตุรัส พิกัด 112 มา 113.2 ลด 1.2 ปอนด์ชัยมงคลอายุ 18 ปีจากศรีสะเกษสูง 163 เซน เป็นมวยฝีมือได้บู๊ได้ครบเครื่อง หมัดต่อยดีหนักแรง กล้าแลกกล้าสวน ซ้อมสอบุญมีฤทธิ์ชกมวยมา 60 ครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนนาโต้เกียรติธงยศ มาที่ศึกพลังใหม่ช่วงที่ 2 เมื่อ 17 ธันวาคม 2568 ส่วนยอดปฐพีอายุ 24 ปีจากนราธิวาส สูง 159 เซน เป็นมวยขวา มวยฝีมือครบเครื่อง เข้าในเหนียว เตะขาต่อยหมัดหนักแรง ซ้อมเอนนี่มวยไทย นวมินทร์88 ชกมวยมา 80 ครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนรักเมืองไทย กรวยในเมืองยิมส์ มาที่ศึกมวยไทยพันธมิตร เมื่อ 8 ธันวาคม 2568 มวยคู่นี้การผ่านมวยยอดปฐพีดีกว่า แต่วันนี้เสียเปรียบรูปร่าง ออกชอบทางชัยมงคลสบุญมีฤทธิ์รูปร่างสูงลอยกว่า ชอบชัยมงคลครับ สมาชิก
คู่ที่ 3 โล่เงินสอสมหมาย พิกัด 125 ปอนด์มา 124.6 ขาด 0.4 พบกับซื่อสัตย์มานพมวยไฮยิม พิกัด 125 ปอนด์มา 125.3 ลด 0.3 โล่เงินอายุ 27 ปีจากอุบลราชธานี สูง 165 เซน เป็นมวยซ้าย มวยฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยหนักแรง บู๊ดุดัน กล้าแลกกล้าสวน สองสอสมหมายบางกะปิ ชกมวยมา 100 ครั้ง ล่าสุดแพ้คะแนนหนุมานสอบุญมีฤทธิ์มาที่ศึกพลังใหม่เมื่อ 31 ธันวาคม 2568 2568 ส่วนซื่อสัตย์อายุ 33 ปีจากพิจิตร สูง 168 เซน เป็นมวยขวา มวยบู๊ เตะขาต่อยหมัดหนักแรง ร่างกายดี แข็งแกร่ง มีศอกสวนแรง สู้ดี ซ้อมมานพยิมเชียงใหม่ ชกมวยมา 80 กว่าครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนโชคปรีชาพีเคแสนชัยมา ที่ศึกวันลุมพินี เมื่อ 12 ธันวาคม 2568 มวยคู่นี้ชอบความแข็งแกร่งของซื่อสัตย์มานพยิม อาวุธช้ากว่าหน่อย แต่ได้หนักแรง ชอบซื่อสัตย์ครับ ชอบมากสมาชิก
คู่เอก ตวงทรัพย์ สอสลาชีพ พิกัด 130 ปอนด์ มา 130.3 ลด 0.3 พบกับไฟแรง ช5พยัคฆ์พิกัด 130 ปอนด์ ชั่งได้ตามพิกัด ตวงทรัพย์อายุ 27 ปี จากมหาสารคาม สูง 170 เซน เป็นมวยขวา มวยฝีมือ เตะต่อยแรง ในมีไล่แขนแทงสู้ ครบเครื่องหลากหลาย รุ่นพี่เก๋ากระดูกดีกว่า 2 ปิ๊บ ซ้อมต่ออิทธิพรอุดรธานี ชกมวยมา 100 ครั้ง ล่าสุดชนะนกยก 3 เกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทร มาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่ 2 เมื่อ 17 ธันวาคม 2568 ส่วนไฟแรงอายุ 17 ปีจากบุรีรัมย์สูง 170 เซน เป็นมวยขวา มวยฝีมือ ครบเครื่อง เข่าในล็อกตีเหนียว ลุกถีบแรง ฉลาดหลักเหลี่ยมดี มีวินาทีทอง หนุ่มสดกว่า ซ้อมช5พยัคฆ์ชกมวยมา 70 ครั้ง ล่าสุดชนะคะแนนเพชรลำพูน หมวดดับลำปาง มาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่ 2 เมื่อ 17 ธันวาคม 2568 มวยคู่นี้เป็นมวยขวาฝีมือด้วยกัน ชอบมวยรุ่นน้อง ไฟแรงช5พยัคฆ์ร่างกายสด อาวุธรวดเร็วหนักแรง แรงสู้ได้ครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ